หลังจากใช้ แมกมาผสมกับยาฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงครับผม ใบของทุเรียนนะ สังเกตเลยครับผม เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆครับ ยอดใหม่ของทุเรียนที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้นะฮะ นอกจากจะสวยใบหนาแล้วก็ใบเงามันแล้ว ไม่มีแมลงครับผม สังเกตที่ดูใต้ใบได้เลยครับจะไม่มีแมลงมากวน ปกติไอตัวเพลี้ยจักจั่นหรือเพลี้ยไฟมันชอบกินอะไร
กินใบกินใบถ้าเพลี้ยจักจั่นนะมัน
กินใบหรือกินพวกใบยอดอ่อนแบบนี้แหละ
กินใบเออใช่ใช่ใบจะอ่อน เออ
พอกินแล้วอาการเป็นยังไงครับ
ไม่ไอจะเป็นเพลี้ยจักจั่นนะใบจะไหม้ใบจะเสียไปเลยเออครับผม
โอ้ใบไหม้ ใบเสียเลย
แล้วก็ตอนคืนก็เพลี้ยไฟตี พอตีปั๊บนี่หยอดใหม่เลยหยอดหยอดหยอดเนี่ยไหม้เออ
โอ้ ยอดไหม้ ครับ
เออ
อันนี้หลังจากฉีดแมกมาไป2 รอบนี่คือ
ยังไม่เคยเจอ
แล้วยอดใหม่มันก็
เจอของเก่าอยู่เลย
ยอดเก่ายอดใหม่นี้มันก็เริ่มดีขึ้น
เออเริ่มดีขึ้น
ครับ
เริ่มจะแตกอะ เนี่ยเออเนี่ยมันเริ่มจะแตกแล้วเนี่ยนะครับ
แตกยอดใหม่ด้วย
เพลี้ยไฟแล้วเพลี้ยจักจั่นฝอยอะไรเงี้ยมัน
ร้ายกาจมากเลย
ร้ายพวกทำสวนคนทำสวนนี่
ถ้าทิ้งไว้วันสองวันนี้สภาพจะเป็นไงถ้าพวก
ต้องเน้นตรงนี้ โอ้ไปเร็วเลย กินขอบไหม้หมด
เป็น ขอบไหม้ยอดเป็นก้านธูปเลยว่างั้นใช่ไหมฮะ
เออใช่ใช่แล้ว ถ้าใบอ่อนใบนั่นน่ะเพลี้ยไก่แจ้ขาวๆว่ามันรอ กินใบ
โอ้
ไปเลยอ่ะ
ครับ
ตอนนี้ตั้งแต่ฉีดแมกมาผสมยาฆ่าแมลงไปไม่มีเลยเหรอพวกนี้นี่
เออ ยัง ไม่เจอ
เหรอ
อ่า ยังดีอยู่
ฉีดแต่15 วันแล้วก็ยังไม่โผล่เข้ามาเห็นเลย
ครับยังฮะ
มันไปอยู่ไหนหมดอะ
<laughs>
มันตาย
มันไปอยู่ไหนหมดทำไมไม่มา
คงจะตายอ่ะนะผมว่าผมคิดว่าคงน่าจะ แบบโดนตัวตายมันผมว่าจะเป็นไอ้ยาเคลือบเลย
ครับ
เพราะยาเคลือบคือมันทำให้สารยามันจับที่ใบอยู่
แล้วก็คืนมากิน
จับที่ใบแล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสารด้วยไหมครับ
เออใช่ ใช่ใช่เพิ่มไหม เอามางั้นมันผมว่าโอเค
เพราะปกติฉีดทุก10 วันแต่ตอนนี้ 15 วันแล้วยังไม่เห็นตัวแมลง
อืม ยังไม่ได้ฉีดยังฮะ
โอ้ถือว่าโอเคเลยเนาะ
เออก็
ดีมากเลย
ใช่คือมันสมมติมันจะแพงนิดนึง
ครับ
นะมันจะแพงนิดนึงแต่มันยืดระยะ
แต่
มาบวกลบคูณหารแล้วผมว่าอันนี้จะดีกว่านะ
ครับ
เพราะว่าคือหนึ่ง จาก10 วันฉีดหรือ7 วันฉีด
ครับ
เราไป15 วันฉีดเนี่ยมันก็ไปได้ช่วงแล้วไหม
ครับ
แล้วยาถังก็ เกือบ 2,000
โอ้ครับ
นะค่าฉีดอีกอ่ะ
ใช่
ก็ตีซะเอาตีซะไอ้3,000ถ้า 3,000เขาฉีด2
ใช่ ใช่
ครั้งก็6,000แต่พี่ฉีดครั้งเดียวก็ยัง3,000อยู่
เออ ครับผมอืม
มันก็ยังลดนะ
ประหยัดต้นทุนประหยัดแรงงาน
เออเดือนหนึ่งผมว่าถ้าว่าคนฉีดนั้นมันก็จะอยู่ ประหยัดได้อย่างน้อยก็ สองรอบหรือหลอม
โอ้ครับ
เนาะ
อืม
เออ
ที่สำคัญคือต้นทุเรียนเราสมบูรณ์
เออใช่ใช่
ไม่มีแมลงกวนไอ้
เออไม่มีด้วย
นี่คือที่เราต้องการผลลัพธ์แบบนี้
เออครับ
ครับผม คุณพี่ที่นี่ที่ไหนครับคุณพี่
ที่
อยู่หมู่บ้านอะไรครับ
อ๋อหมู่บ้านพงตะเข้
พวงตะเข้ตำบล
พ งตะเข้
อพงตะเข้
ตำบลโนนทราย
ตำบลเนินทราย
เพิ่มเมืองตราด
อำเภอเมือง
อำเภอ
เมืองจังหวัดตราด
เมืองตราดโอ้
ครับผมครับ
วันนี้ต้อง
ขอบคุณพี่มากเลยนะคร
ขอบคุณพี่
ครับผมครับ
ับ
ๆมากๆครับผม
ครับ ครับ
อ่า